สวัสดีครับ ผมเฒ่า บรรเทิงนะครับ ก็ได้กลับมาพบกับผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้ห่างหายไปซะนานนะครับ วันนี้ผมกลับมาก็ขอนำเสนอบทเพลงแห่งชีวิต ซึ่งผมก็แต่งเองครับ ร้องเองด้วย ในบทเพลงที่มีชื่อว่าเพลงความต้องการครับ เชิญรับฟังนะครับ ชีวิตคือการต่อสู้ เรารู้จากการบอกเล่า เกิดมาแสนลำบาก สิ่งที่ยากคือความเข้าใจ ทุกคนไม่อยากเป็นทุกข์ ความสุขทุกคนใฝ่หา ทำอย่างไรกันเล่านา ต่างแสวงหาความสุขกัน หนทางแห่งความสุข เรื่องสนุกทุกคนหา เงินตราอยากได้มา ทั้งชีวาที่ปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตเถิด ขอให้เกิดสิ่งเหล่านี้ ช่วยบันดาลให้มี อย่างที่ทุกคนต้องการ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจที่จะฟังเพลงแห่งชีวิตจากเฒ่า บรรเทิงนะครับ ก็ขอให้กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ